สวัสดีค่ะ ในกรณีที่เราเตรียมเส้นยืนแล้วเส้นมันพันกันนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราก็พันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันครบ10เราก็มัดไว้เป็น1ชุดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ถ้าเราลืมว่าเรานับไปได้กี่เส้นแล้วเราก็ จะได้ไม่ต้องเริ่มนับใหม่นะคะ อันนี้ครบ10เส้นแล้วเราก็หาเส้นที่มันใหญ่กว่าเส้นที่เราเตรียมนะคะ มามัดไว้เป็นชุด1ชุดนี้นะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าครบ10เราก็มัดไว้เป็น1ชุดนะคะ ครบ10เราก็มัดไว้เป็นอีก1ชุด อันนี้เราก็จะได้20เส้นแล้วนะคะ สมมุติเราจะใช้เส้นยืน หลายสี สีต่อไปเราก็เอามาพัน พร้อมกับอันนี้ ตัวนี้เราก็ปล่อยไว้แบบพันไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาอีกสีหนึ่งมาพันพร้อมไปพร้อมกันเลยนะคะ ให้เป็นชุดเดียวกันนะคะ เพราะถ้าแยกกันแล้วก็เอาไปพันกับกิ่งก็จะ เส้นยืนมันก็จะพันกันนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม พันไปพอครบ10เส้นแล้วก็มัด ไว้เป็นชุด 10 เส้นแล้วก็มัดไว้1ชุด เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบตามจำนวนเส้นที่เราจะ ใช้นะคะ หลังจากนั้นเพื่อไม่ให้เส้นยืนพันกัน เราก็มัดรวมทุกเส้น ไว้ด้วยกันนะคะ ที่มัดไว้เป็น แต่ละสิบแต่ละสิบนี้ก็สามารถแกะออกได้นะคะ เราก็มัดไว้เป็นช่วงๆ เมื่อถ้าตอนที่เราตัดมันก็จะได้ไม่พันกันนะคะ แล้วเราก็ตัดที่ จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายบรรจบกันนะคะ เราก็ตัดได้เลย ตอนที่เราเอาออกจากตัวเตรียมเส้นยืนนะคะ เราก็ค่อยๆเอาออก เพื่อไม่ให้มันพันกันนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นมันก็จะเป็นเส้น แนวเดียวกันแล้วก็ไม่พันกันนะคะ ค่ะ การสอดเส้นยืนนะคะ ถ้าไม่อยากให้เส้นมันพันกัน อันดับแรกเราก็เอาเส้น มาผูกกับคานกี่ไว้แบบนี้นะคะ ผูกไว้ยังไม่ต้องแน่นนะคะ ผูกไว้แบบนี้ แล้วเราก็ แกะเส้น ยืนที่เตรียมไว้ แล้วเราก็ สอดเอาเส้นนี้สอดใส่ฟิล์มนะคะ ให้ครบเส้นนะคะ พันไว้แบบนี้ เส้นยืนเราก็จะไม่พันกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราสอดเส้นเข้าฟืมเรียบร้อยแล้วสอด ร้อยตะกอข้างหลังเรียบร้อยแล้วเราก็มัดด้าน กี่ด้านหลังเสร็จแล้วนะคะด้านหน้าเส้นมันก็จะพันกันแบบนี้นะคะเราก็ทำการใช้มือสาว ด้านหน้า อันแรกๆมันก็จะพันกันอยู่แล้วนะคะเราค่อยมาเก็บทีหลังแบบนี้นะคะเราก็ใช้มือสาวค่อยๆสาว แบบนี้นะคะเส้นมันก็จะเรียงตัวกันไม่พันกันแล้วเราก็ หมุนเส้นเก็บนะคะ เราก็ค่อยๆพันเป็นช่วงๆ เราไม่จำเป็นต้องสาวให้หมดทั้งเส้นเราค่อยๆเก็บเอานะคะ เพราะถ้าเราสาวทีเดียวหมดมันข้างล่างมันก็จะพันกันอยู่ดีนะคะ ดังนั้นก็ต้อง สาวเป็นช่วงๆแล้วก็เก็บเป็นช่วงๆเอานะคะ ทำแบบนี้นะคะ เท่านี้เส้นยืนเราก็จะไม่พันกันแล้วนะคะ